ต่อกันข้อที่ 4 เนาะข้อนี้เนี่ยเขาให้เปรียบเทียบปริมาณน้ำตาลในแต่ละเครื่องดื่ม เราก็เริ่มเลยตรงนี้ทำเป็นเกินก่อน เอ้ยเป็นคละสิ เอา 21 หาร 8 21 หารด้วย 8 8 2 16 เหลือเศษ 5 ก็ได้ 2 เศษ 5 ส่วน 8 อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 2 เศษ 5 ส่วน 8 ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันเนาะ 43 หารด้วย 20 ได้ 2 เป็น 4 ลบกันได้ 3 ก็เป็น 2 เศษ 3 ส่วน 20 ได้เป็น 2 เศษ 3 ส่วน 20 ตัวนี้เป็นอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไร ตัวสุดท้ายก็เป็นอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไร โอเค ต่อมาให้เราทำส่วนเท่ากันเนาะทำ8ทำ20ทำ5ทำ40 ให้เท่ากัน โดยการหาค.ร.น.ก็เป็น 8 20 5 40 แล้วก็ตั้งหารสั้น อันนี้ต้องหาตัวหารทั้งหมดก่อน ซึ่งไม่มี ครูก็เลยใช้ 3 ตัวขึ้นไปแล้วกัน ตรงนี้ครูสังเกตใช้แม่ 5 ได้ ก็ใช้เลย ก็ได้ 8 5 4 20 5 1 5 5 8 40 ต่อมาสังเกตน่าจะแม่ 4 ใช่ไหมอ่ะเราก็เอาแม่ 4 เลย 4 2 8 4 1 4 4 2 8 แล้วสุดท้ายก็เป็นแม่ 2 นั่นเอง ก็ได้เป็นอย่างนี้เนาะ จริงๆ ใครดูไวๆน่าจะรู้นะครับ ได้ 40 ค.ร.น.เนี่ย เอา 5 คูณ 2 ได้ 10 คูณ 4 ได้ 40 เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนให้เท่ากันต่อ 8 คูณอะไรได้ 40 ก็คูณ 5 อันนี้ครูจะคิดไปก่อนเนาะ 20 คูณอะไรได้ 40 ก็คูณ 2 5 คูณอะไรได้ 40 ก็คูณ 8 สุดท้ายไม่ต้องเปลี่ยนเพราะเป็นอยู่แล้ว เราก็จะได้เป็น 2 แล้วก็ 5 5 25 ส่วน 40 อันนี้ก็เป็น 2 3 2 6 ก็ได้ 6 ส่วน 40 ตัวสุดท้ายเนาะได้ 2 เหมือนกัน แล้วก็ 8 3 24 ส่วน 40 เราก็เปรียบเทียบตัวบนได้ละ ตัวบนมี 25 มี 6 มี 24 มี 11 อันนี้ครูจะเรียงจากน้อยไปมากก่อนเนาะ น้อยไปมาก ปริมาณน้ำตาลน้อยสุดก็มีอัญชัน ต่อมาก็เป็น 11 เนาะ ตัว 11 ก็เป็นชา แล้วก็เป็นมะตูม มะตูม สุดท้ายเป็นน้ำใบเตย เรียบร้อยละ ข้อมูลครบแล้ว เราก็ไปตอบคำถามข้อใดถูกต้อง เขาบอกว่าน้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยที่สุด ไม่ใช่ เยอะที่สุดต่างหาก ข้อหนึ่งก็เลยผิด ไปดูตัวเลือกที่ 2 ต่อ มะตูมมีปริมาณน้ำตาลมากที่สุด ไม่จริง เพราะใบเตยมากสุด ผิดอีก ตัวเลือก 3 น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่าอัญชัน น้ำใบเตยมีปริมาณน้ำตาลสูงสุด ก็เป็นไปไม่ได้ ผิด ต่อไปข้อ 4 ข้อนี้บังคับถูกเนาะ ชาเขียวมีปริมาณน้ำตาลมากกว่าน้ำอัญชัน ชาเขียวเยอะกว่าอัญชัน อ่ะ จริงเนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกที่ 4 นั่นเอง